สวัสดีครับ พบกับเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับผม
ว้าว บ๊ายบาย
ก็
ขี่ครับ เอ้า
อันนี้คือสุพรรษานะครับผม
<laughs> อย่าดำพ่อนะ
อันนี้คือสุพรรษานะครับ คุณพ่อขี่นะครับผม
เบน จะพังไหมนี่ เบน
โอ้โห พ่อพี่ฟิล์มไม่อยู่นะครับ ก็
สวัสดีค่ะ มาเร็ว
ขี่นะครับผม
สวัสดี สวย
โอ้ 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 ทำอะไรอย่างนี้ ทำอะไรอย่างนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้ สา สา โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ สาเล่นพ่อครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ คุณพ่อเจอสุพรรษาเล่นแล้ว เอ้ย
โอ้ โอ้ เออ ดำ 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 ดำ
เออ
โอ้
โอ้ โอ้ สุพรรษาเล่นพ่อแล้วนี่
สุพรรษาเล่นแล้วครับผม
ไม่น่ารักเลยนี่ เดี๋ยวพ่อตีนี่ ไม่เอา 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 นิสัยอย่างนี้ ไปเถอะ
สา ไม่เอา ไม่เอา โอ้โห
นานทีทีสุพรรษาเล่นคุณพ่อเลย
สุพรรษาดำพ่อครับผมเมื่อกี้
ตกครับผม
ไม่ได้ดำธรรมดานะครับผม จะนอนลงราบเลยครับผม
ขี่หลังดีกว่า โอ้ ขี่คอดำพ่อ
วันนี้ก็มากับโบนะครับผม สวยๆ นะครับ
คนเก่งไม่เอาอย่างนี้ นิสัยอย่างนี้ไม่เอาลูก
ไม่เอาสา ไม่เอา
ทำอย่างนี้ไม่ดีเลยค่ะ คนสวย เอ้า โอ้ โดนเงินไปไหนแล้ว
นี่ผมคุณพ่อก็ขี่หลังกลับบ้านนะครับ
อยู่ได้เลยครับ พรรษาเล่นคุณพ่อเลยเมื่อกี้
ใช่ครับ
เมื่อกี้พ่อไม่รับพี่ฟิล์มมาหานะนี่
เพราะว่าพรุ่งนี้พี่ฟิล์มก็จะมาแล้วนะครับผม
เอ้ย
สุพรรษาก็ พี่ฟิล์มไม่อยู่นะครับ ก็เลยขี่ดูนะครับ
ขี่ขี่ เอา ทำอะไรพ่ออยู่
ไป สุพรรษานะครับผม อ่ะ วิ่งแล้ว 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 วิ่งตามพ่อแล้ว โอ้โห <laughs> สุพรรษานี่ไม่เชื่อฟังใครเลยนะครับผม ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ วิ่งตามพ่อเลยครับผม <coughs> อ่ะ เล่น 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 โอ้โห เล่นห่วงยางครับ โอ้ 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 โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ ลากห่วงยาง เฮ้ย เฮ้ย ไปนู่นแล้ว สุพรรษาไปนู่นแล้ว อุ้ย อุ้ย ไปถล่มของครับผม โอ้ ไปถล่มกะละมังครับผม โอ้ สา เฮ้ย วิ่งหนี สุพรรษาวิ่งหนี <laughs> สุพรรษาวิ่งหนีครับ โอ้
สามา
สุพรรษาวิ่งหนีแล้วครับ โอ้โห สุพรรษาไม่เชื่อฟังใครเลยครับผม เออ เตะ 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 เออ เตะ โอ้โห ฝุ่นเต็มเลยครับ เอ้ย เออ เกือบโดน โอ้ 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 เล่นแรง เตลิดแล้ว เตลิดแล้ว เตลิดแล้วครับผม โอ้ ดูฝุ่นครับผม เออ เออ โอ้โห เล่นแรงมากครับผม โอ้ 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 เตลิดแล้วครับ สุพรรษาเตลิดแล้วครับ โอ้ ชนดิน ชนดิน อุ้ย โอ้โห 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 ช้างอาละวาดครับผม ช้างอาละวาด โอ้ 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 ตอนนี้สุพรรษาไม่เชื่อฟังใครแล้วครับผม เล่นใหญ่แล้วครับ โห สุดยอดเลยครับ อ่ะ เอ้ย เอ้ย เตะ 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 เอ้ย เอ้ย โยนมานี่ โอ้ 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 เออ เตะกะละมัง โอ้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับ โอ้ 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 เตลิดแรงครับผม เตลิดแรงแล้วครับ
เอ้ย พอที่พักเลย พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เล่นแรงเกินแล้วนี่
เนาะ
ถล่มของมั่วซั่วยังไง เตะของมั่วซั่วหมดเลยผม ถล่มของมั่วซั่วเลยครับ
ไม่เล่นแล้ว
เตะโต๊ะ เตะกะละมังหมดเลยครับผม โอ้ เข้าหลักเลย เข้าหลักเลย ไม่ให้เล่นแล้วแบบนี้ ไป เข้าหลักเลย เข้าหลักเลย โอ้ เล่นแรงมากครับผม โอ้ คุณพ่อมัดไปแล้ว ดื้อแรง พอแล้ว ตอนมากระดำคุณพ่อครับผม โอ้โห เออ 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 ใส่หัว ใส่หัว เออ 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 ใส่หัว เออ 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 เออ
เออ
เออ เออ เออ
เออ เต้นแล้ว เต้น เอาไหม เออ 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 มีปัญหานะ
เออ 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 อย่าดื้อ อย่าดื้อ เดี๋ยวคุณพ่อไม่รับพี่ฟิล์มมาเด้อพรุ่งนี้น่ะ
เออ เอา
เออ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 สา จะดึงโบครับผม วันนี้สุพรรษาเล่นแรงไปหน่อยครับผมก็เลยต้องได้เข้าที่พักเร็วหน่อยนะครับ เล่นแรงมากนะครับผมวันนี้ถล่มของมั่วซั่วครับผม
เลยครับเอาไม่อยู่ครับ
ตะเลิดแล้วครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
สุพรรษาตะเลิดแล้วครับ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
เอาไม่อยู่แล้วครับผม โอ้ อันนี้คุณพ่อจับนี่ไม่เชื่อฟังเลยครับผม
ฟังเลย
อยากวิ่งก็วิ่งเลยครับ จับไม่อยู่เลยครับ
เชื่อฟังเลยเด็ดขาด
โอ้ สา วันนี้สุพรรษาเล่นแรงไปหน่อยครับผม ก็เลยต้องได้พักที่ก็เลยได้เข้าที่พักเร็วหน่อยครับ ไปเตะกาละมังครับผมเมื่อกี้โอ้โห นี่ครับผมพี่ฟิล์มไม่อยู่นะครับ งอแงครับผม <coughs> สา หันหน้ามานี่หน่อยเร็ว หันหน้ามาหน่อย
เล่นแรงเหรอ
คุณพ่อได้กล้วยให้กินอีกครับผม
เล่นแรงเสียงก่อน
เอ๊ะ
เสียง
เนี่ย
เสียง
เสียงเพราะมากผม
เสียงแสบแก้วหู
เสียงเพราะมาก
ใครโทรมา
ไม่รู้ ก็โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม ก็มาดูความ น่ารักนะครับผมของสุพรรษานะครับแล้วก็ความซนนะครับ ของสุพรรษานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ พวกเรานะครับผมได้ทำคลิปใหม่ๆได้ให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ